ในชีวิตของเราไม่มีใครไม่เคยถูกทำร้ายถูกหักหลัง หรือถูกทรยศจากคนที่เราเคยไว้ใจ แต่สิ่งสำคัญไม่ใช่แค่ใครทำอะไรกับเราแต่คือ เราจะตอบสนองอย่างไรต่างหาก พระพุทธเจ้าสอนให้เราไม่อาฆาตไม่จองเวร ไม่ใช่เพราะเรายอมแพ้ แต่เพราะท่านรู้ว่ากรรมยุติธรรมกว่าความแค้นของมนุษย์เสมอ วันนี้เราจะมาพูดถึงหลักธรรมเลิกอาฆาตคนที่ทำร้ายเรา เพราะเขาจะถูกกรรมตามล่าเอง แนวคิดที่ไม่ใช่แค่ทำให้ใจเราหลุดพ้น แต่ยังทำให้ชีวิตเราสงบมีพลัง และเดินไปข้างหน้าได้อย่างสง่างาม อย่าให้คนที่ทำร้ายเราดึงเราลงไปอยู่ในนรกของเขา เราจงอยู่เหนือมันด้วยสติปล่อยให้กรรมทำหน้าที่ของมันเงียบๆ หนึ่ง อาฆาตคือไฟในใจที่เผาตัวเองก่อนเสมอ เวลาที่เราถูกใครบางคนทำร้ายไม่ว่าจะด้วยคำพูดการกระทำหรือความเฉยชาที่จงใจเราอาจรู้สึกเจ็บแค้นเจ็บใจจนไม่อยากให้อภัยอยากให้เขาได้รับผลกรรมอยากให้เขาทุกข์เหมือนที่เราเคยเจ็บแต่สิ่งที่พระพุทธเจ้าสอนเอาไว้อย่างชัดเจนคือความอาฆาตแค้นก็เหมือนไฟในใจที่เผาไหม้ผู้ถือครองมันก่อนเสมอ อารมณ์อาฆาตไม่ได้ทำให้คนที่ทำร้ายเราทุกข์แต่กลับทำให้ใจของเราเต็มไปด้วยพิษความเครียดความเศร้าความไม่สบายใจ และมันจะกลายเป็นภาระในจิตเราอย่างไม่รู้ตัวเป็นภาระที่เราแบกเองโดยไม่มีใครแบกแทนได้ พระพุทธเจ้าทรงเปรียบเอาไว้อย่างเรียบง่ายว่าการเกลียดใครสักคนก็เหมือนเราหยิบถ่านไฟร้อนๆขึ้นมาหมายจะปาใส่เขาแต่ในขณะที่เรารอเวลาเหมาะๆเพื่อจะขว้างไปถ่านนั้นกลับลุกลามเผาเราก่อน เพราะฉะนั้นถ้าคุณยังรู้สึกโกรธคนที่ทำร้ายคุณยังไม่ให้อภัยยังรู้สึกอยากให้เขาได้รับผลกรรมคุณต้องเข้าใจก่อนว่าคุณกำลังเผาตัวเองอยู่แบบช้าๆทุกวินาที คนที่เจ็บไม่ใช่เขาแต่เป็นคุณคนที่เหนื่อยไม่ใช่เขาแต่เป็นคุณ การเลิกอาฆาตจึงไม่ใช่การยอมแพ้แต่คือการหยุดทำร้ายตัวเองซ้ำซ้อน การปล่อยวางความแค้นไม่ใช่การลืมสิ่งที่เขาทำกับคุณไม่ใช่การให้อภัยเขา เพราะเขาสมควรได้รับแต่คุณให้อภัยเพื่อปลดปล่อยตัวเองจากภาระที่ชื่อว่าความเจ็บปวด การเลิกอาฆาตคือการเลือกเส้นทางของคนที่ฉลาดพอที่จะไม่เสียเวลาให้กับอดีตที่แก้ไขไม่ได้ และไม่ยอมให้อดีตมาควบคุมชีวิตปัจจุบันของตัวเอง เราต้องเปลี่ยนมุมมองว่าเขาไม่ใช่ศัตรูแต่เขาคือครูกรรมที่ถูกส่งมาให้เราเรียนรู้บางคนมา เพื่อให้เรารู้จักอดทนบางคนมา เพื่อให้เรารู้จักคุณค่าของตัวเองบางคนมาเพื่อให้เรารู้ว่าใครควรอยู่ใครควรไป และจำไว้ว่ากรรมไม่เคยพลาดเป้าหมาย คนที่ทำร้ายคุณเขาอาจจะดูมีความสุขอาจจะดูไม่สะทกสะท้านแต่อย่าประมาทกฎของกรรมกรรมของใครก็ของมันไม่มีใครรอดพ้นผลแห่งการกระทำของตัวเองได้เลยแม้เวลาจะผ่านไปนานเท่าไหร่ พระพุทธเจ้าตรัสว่ากัมมุนาวัตตีโลโกโลกหมุนไปตามกรรมไม่ใช่หมุนไปตามคำสาปแช่งหรือความอาฆาตของเรา เราจึงไม่ต้องไปเร่งกรรมไม่ต้องรอให้เขาพังไม่ต้องแอบดีใจเวลาเขาทุกข์แต่ให้ใช้เวลาเงียบๆของเราไปพัฒนาตัวเองสร้างชีวิตใหม่ให้ดีขึ้นยิ่งเราเจริญขึ้นคนที่เคยทำร้ายเราจะรู้สึกถึงผลกรรมที่ย้อนกลับมาทางอ้อมเอง จงเป็นคนที่เขารู้สึกผิดในความทรงจำไม่ใช่คนที่นั่งสาปแช่งเขาอยู่กับที่ เมื่อเราหยุดอาฆาตเราจะมีพื้นที่ในใจมากขึ้นสำหรับความสุขความสงบ และความสำเร็จเราจะมีพลังที่จะเอาเวลาที่เคยเอาไปคิดถึงคนที่ทำร้ายเรามาใช้กับการรักตัวเองให้มากขึ้นดูแลตัวเองให้ดีขึ้นสร้างคุณค่าใหม่ให้กับชีวิต และนี่แหละคือกรรมที่ดีที่สุดที่เราจะส่งกลับไปให้เขาโดยไม่ต้องทำร้ายเขาเลยนั่นคือการที่เขาเห็นว่าเรามีความสุขโดยไม่มีเขาเขาจึงค่อยๆรับรู้ว่าตัวเองพลาดคนแบบไหนไป เลิกอาฆาตไม่ใช่เพราะเขาดีแต่เพราะคุณเลือกจะไม่แบกไฟเผาใจตัวเองอีกต่อไป เลิกอาฆาตไม่ใช่เพราะคุณอ่อนแอแต่เพราะคุณฉลาดพอที่จะไม่ฝากชีวิตไว้กับความแค้นที่ไม่มีที่สิ้นสุด ปล่อยเขาไปแล้วใช้พลังในใจทั้งหมดหันมารักตัวเองให้มากที่สุดแล้วคุณจะเห็นเลยว่าคนที่คุณเคยโกรธมากที่สุดในชีวิตไม่มีค่าอะไรให้คุณจดจำเลยในวันที่คุณก้าวไปไกลกว่าเขา สอง อย่าเสียเวลารอให้กรรมลงโทษเขาแต่จงใช้เวลาดูแลใจตัวเองให้พ้นจากพิษของเขา หลายคนที่โดนทำร้ายทั้งจากคำพูดการกระทำหรือความเฉยเมยที่เจ็บลึกมักจะเฝ้ารอวันแห่งความยุติธรรมวันที่กรรมจะย้อนกลับไปลงโทษคนที่ทำเราเจ็บวันที่เขาจะรู้สึกผิดวันที่เขาจะพังวันที่เขาจะทุกอย่างที่เราเคยเจ็บแต่ในความเป็นจริงความยุติธรรมของกรรมไม่ได้ทำงานให้เราพึงพอใจไม่ได้ทำงานให้เราดีใจไม่ได้ทำงานให้เราสะใจ เพราะกรรมไม่ได้เกิดขึ้นเพื่อทำให้เราชนะกรรมเกิดขึ้นเพื่อให้ทุกคนเรียนรู้จากการกระทำของตัวเองไม่ช้าก็เร็วเท่านั้น พระพุทธเจ้าทรงสอนไว้อย่างชัดเจนว่า สัพเพสัตตากรรมสกาสัตว์ทั้งหลายเป็นเจ้าของกรรมของตน ใครทำอะไรไว้ย่อมได้รับผลของการกระทำนั้นไม่ต้องอธิษฐานไม่ต้องสาปแช่งไม่ต้องรอให้ใครชี้นิ้ว ถ้าคุณเอาแต่รอวันที่เขาจะพังคุณกำลังสูญเสียเวลาชีวิตอันมีค่าของตัวเองไปอย่างไร้ประโยชน์เพราะคนที่เจ็บจริงๆไม่ใช่เขาแต่เป็นคุณเองที่ยังไม่ปล่อยวาง การจมอยู่กับความแค้นเป็นการยืดเวลาความทุกข์ของตัวเองให้นานออกไปโดยไม่จำเป็น จงใช้เวลาดูแลหัวใจตัวเองแทนที่จะเอาเวลาเฝ้าดูว่าเขาเป็นอย่างไรจงหันกลับมาฟื้นหัวใจที่อ่อนล้าฟื้นพลังชีวิตที่ถูกดูดไปด้วยความเจ็บฟื้นศักดิ์ศรีและความภูมิใจที่เขาเคยพยายามทำลาย คุณไม่ได้เกิดมาเพื่อรอให้ใครพัง คุณเกิดมาเพื่อเติบโตเพื่อก้าวข้ามเพื่อทำชีวิตให้ดีขึ้นจนคนที่เคยดูถูกคุณต้องเงียบไปเอง และสิ่งที่น่าพิสูจน์ที่สุดคือ คนที่ทำเราเจ็บแรงที่สุดบางครั้งคือแรงผลักที่ดีที่สุดให้เรากลายเป็นเวอร์ชั่นที่เก่งกว่าแข็งแรงกว่า และมีคุณค่ากว่าเดิมอย่างมากมาย เปลี่ยนพลังแค้นเป็นพลังพัฒนา ถ้าคุณยังรู้สึกแค้นแทนที่จะเก็บมันไว้เป็นไฟเผาใจให้เปลี่ยนมันเป็นเชื้อเพลิงในการเปลี่ยนแปลงชีวิต ใช้ความแค้นเป็นแรงผลักให้ลุกขึ้นพัฒนาตัวเอง ใช้ความเสียใจเป็นบทเรียน เพื่อไม่ให้ใครทำร้ายใจคุณได้อีก ใช้ความผิดหวังเป็นโอกาสในการเติบโตอย่างสง่างาม เพราะคนที่ทำให้เราต้องร้องไห้ในวันนี้ อาจเป็นแรงบันดาลใจให้เรากลายเป็นคนที่ใครก็แตะต้องไม่ได้ในวันข้างหน้า จงเงียบและเติบโตอย่างทรงพลัง การตอบโต้อย่างมีพลังที่สุดไม่ใช่การเถียงไม่ใช่การพูดกลับไม่ใช่การประจาน แต่คือการเงียบแล้วโตขึ้นเงียบแบบคนมีภูมิเงียบแบบคนกำลังพัฒนาตัวเองไปไกลจากจุดที่เคยเจ็บ เพราะเมื่อวันหนึ่งคุณแข็งแรงพอคนที่เคยทำร้ายคุณจะรู้สึกว่า เขาไม่มีผลต่อชีวิตคุณอีกแล้วและนั่นแหละคือความพ่ายแพ้ที่เจ็บที่สุดสำหรับเขา อย่าคาดหวังว่าเขาจะรู้สึกผิดอย่าหวังว่าเขาจะกลับมาแก้ไข บางคนไม่มีวันสำนึกบางคนไม่มีวันเข้าใจสิ่งที่เขาทำกับคุณ เพราะเขาอาจไม่มีจิตสำนึกหรือยังไม่ถึงเวลาที่กรรมจะให้เขาได้เรียนรู้ ดังนั้นคุณไม่ต้องรอไม่ต้องคาดหวังไม่ต้องเก็บเขาไว้ในใจอีกต่อไป จงปล่อยเขาให้เดินบนเส้นทางของกรรมของเขาและคุณจงเดินบนเส้นทางของการเยียวยาหัวใจตัวเองอย่างเงียบๆแต่มั่นคง หยุดรอให้กรรมลงโทษเขาแล้วหันมาเยียวยาหัวใจตัวเองให้พ้นจากพิษของเขา เปลี่ยนพลังแห่งความเจ็บให้เป็นแรงขับเคลื่อนเปลี่ยนความแค้นให้เป็นแรงพัฒนาตัวเอง เพราะวันหนึ่ง เขาอาจยังย่ำอยู่ที่เดิม ส่วนคุณก้าวไกลจนเขาตามไม่ทันและนั่นแหละคือผลแห่งกรรมในรูปแบบที่เจ็บลึกที่สุด สาม การให้อภัยไม่ใช่การยอมแพ้แต่มันคือการชนะใจตัวเองอย่างแท้จริง เวลาที่เราเจ็บจากการถูกทำร้ายเรามักจะรู้สึกว่าถ้าให้อภัยคือการอ่อนแอเป็นคนใจดีเกินไปเป็นคนโง่ที่ไม่เอาคืนหรือปล่อยให้เขาลอยนวลโดยเฉพาะถ้าเขาไม่เคยขอโทษไม่เคยสำนึกเราจะยิ่งรู้สึกว่าการให้อภัยคือการเสียศักดิ์ศรี แต่นั่นเป็นความเข้าใจที่ผิดมหันต์เพราะแท้จริงแล้วการให้อภัยคือขั้นสูงสุดของการเอาชนะความทุกข์ในใจตนเอง พระพุทธเจ้าตรัสว่า ผู้ใดมีจิตประกอบด้วยเมตตาย่อมไม่มีเวรกับใคร คำว่าไม่มีเวรไม่ได้แปลว่าเราต้องดีกับเขาไม่ได้หมายถึงการกลับไปคุยกลับไปยิ้มหรือกลับไปคบหากับคนที่ทำร้ายเรา แต่มันหมายถึงการไม่แบกความรู้สึกอยากแก้แค้นไว้ในใจอีกต่อไปการวางอาวุธในใจวางความคิดที่อยากเห็นเขาทุกวางความคิดที่อยากให้เขาสำนึกหรือกลับมาเจ็บแบบที่เราเคยเจ็บ เพราะถ้าเรายังไม่ให้อภัย ไม่ใช่เขาที่ทุกข์แต่เป็นเราเองที่ยังติดอยู่ในกับดักของอดีต การให้อภัยไม่ใช่การลืมว่าเขาทำอะไรกับเราแต่มันคือการเลือกที่จะไม่เอาความเจ็บปวดนั้นมาเป็นเครื่องมือทำลายตัวเองซ้ำๆเราไม่จำเป็นต้องไปหาคนที่ทำให้เราร้องไห้แล้วบอกว่าฉันให้อภัย เราแค่ต้องพูดกับตัวเองว่าพอแล้ว ฉันจะไม่ให้เรื่องนี้ทำร้ายใจฉันต่อไปอีก นั่นแหละคือการให้อภัยที่แท้จริง ให้อภัยเพื่อให้ใจตัวเองมีที่ว่างสำหรับสิ่งดีๆ เมื่อคุณยังไม่ให้อภัยคุณกำลังปล่อยให้ความแค้นความเศร้าความผิดหวังยึดพื้นที่หัวใจของคุณอยู่จนไม่มีพื้นที่พอสำหรับความสุขความสงบหรือโอกาสใหม่ๆ การให้อภัยจึงไม่ใช่ของขวัญที่คุณให้เขา แต่เป็นของขวัญที่คุณมอบให้ตัวเอง เพื่อคืนอิสรภาพให้จิตใจเพื่อปลดพันธนาการที่คอยรั้งคุณไว้กับความทุกข์ การชนะใจคนอื่นอาจใช้คำพูดแต่การชนะใจตัวเองต้องใช้ความกล้า กล้าที่จะไม่เก็บเรื่องเดิมๆมาคิดซ้ำ กล้าที่จะไม่ยอมเป็นเหยื่อของความทรงจำ กล้าที่จะให้อภัยแม้คนที่ไม่สมควรได้รับการให้อภัย เพราะคุณทำมันเพื่อปลดปล่อยตัวเองไม่ใช่เพื่อให้เขารู้สึกดี จำไว้ว่าคนที่ทำคุณเจ็บเขาไม่ต้องรู้ว่าคุณให้อภัย แต่คุณต้องรู้ว่าคุณไม่จำเป็นต้องเกลียดเขาอีกแล้ว เพราะการเกลียดคือภาระแต่การให้อภัยคืออิสรภาพ คุณจะรู้ว่าคุณให้อภัยได้จริง ในวันที่เห็นเขาแล้วใจคุณไม่สะทกสะท้านอะไรอีก ไม่รู้สึกโกรธ ไม่รู้สึกสะใจ ไม่รู้สึกแค้น แค่รู้สึกเฉยเฉย นั่นแหละ คือสัญญาณของคนที่ชนะใจตัวเองและหลุดพ้นจากเวรกรรมที่พันธนาการชีวิตมานาน ให้อภัยไม่ใช่เพราะเขาสมควรได้รับมัน แต่เพราะคุณสมควรได้รับความสงบ ให้อภัยไม่ใช่เพราะคุณอ่อนแอ แต่เพราะคุณเข้มแข็งพอที่จะไม่ให้ความแค้นมาควบคุมชีวิต ยิ่งคุณปล่อยได้เร็วเท่าไหร่ใจคุณก็จะเบาขึ้นเท่านั้น และเมื่อใจเบาชีวิตคุณจะเดินหน้าได้เร็วกว่าใคร สี่ คนที่ทำร้ายเราจะถูกตามล่าด้วยกรรมของเขาเอง โดยไม่ต้องใช้มือเราแม้แต่นิดเดียว ในวันที่หัวใจเราแหลกสลาย เพราะถูกใครบางคนทำร้ายอย่างไร้เยื่อใยคำถามหนึ่งที่มักจะเกิดขึ้นในใจคือ แล้วเขาจะไม่มีวันได้รับผลของสิ่งที่เขาทำเลยหรือ คำตอบคือ ได้รับแน่นอนแต่อาจไม่ใช่ในแบบที่คุณอยากเห็น ไม่ใช่ในเวลาเร็วอย่างที่คุณอยากให้เกิด และไม่ใช่ในแบบที่เขาจะร้องให้ฟูมฟายให้คุณสะใจ แต่สิ่งที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้คือหนึ่งในสัจธรรมที่ยุติธรรมที่สุดในโลกนี้ กัมมุนาวัตตีโลโก โลกนี้หมุนไปตามกรรม ไม่ใช่หมุนไปตามคำด่า ไม่ใช่หมุนไปตามความแค้น และไม่หมุนไปตามคำสาปแช่งใคร เพราะกรรมคือกฎที่ไม่เคยลืมใครเลยแม้แต่คนเดียว แม้คนคนนั้นจะดูเหมือนไม่เป็นอะไรมีความสุขยิ้มหัวเราะใช้ชีวิตต่อหน้าคุณอย่างสบายใจ แต่นั่นไม่ได้หมายความว่าเขารอดพ้นไปจากผลของการกระทำ กรรมของใครก็ย่อมตามล่าคนนั้น ไม่ต้องมีใครไล่ตาม ไม่ต้องมีใครคอยจ้องเล่นงาน เพราะผลแห่งกรรมจะเกิดขึ้นในแบบที่คนทำไม่อาจหลบได้เลยแม้แต่นิดเดียว คุณไม่ต้องลงมือทำอะไรให้เปื้อนใจตัวเอง ในวันที่คุณถูกทำร้ายคุณอาจอยากเอาคืน อยากให้เขาเจ็บอยากประจานอยากให้เขารู้สึกแย่เหมือนที่คุณเคยรู้สึก แต่จงจำไว้ว่า เมื่อคุณเลือกจะเอาคืนคุณจะต้องใช้มือของคุณแตะต้องบาปนั้นอีกครั้ง แต่ถ้าคุณเลือกจะนิ่งไว้ปล่อยให้กรรมทำหน้าที่แทนคุณจะเป็นฝ่ายที่ชนะอย่างเงียบๆ โดยไม่ต้องลดค่าตัวเองเลยแม้แต่นิดเดียว การปล่อยให้กรรมลงโทษคนผิดในเวลาของกรรมคือการรักษาความบริสุทธิ์ในใจของเราไว้ได้อย่างสมบูรณ์ และที่สำคัญคนที่เราคิดว่าเขาหนีกรรมไปได้ แท้จริงเขากำลังอยู่ระหว่างทางที่กรรมกำลังไล่ล่า ในรูปแบบที่เขาเองก็ไม่รู้ว่าเกิดจากอะไร บางคนพังทั้งชีวิตโดยไม่รู้ว่าเป็นผลจากสิ่งที่เคยทำ บางคนต้องเสียใจในวันที่ไม่มีใครให้อภัย บางคนจมอยู่กับความรู้สึกผิดที่กินใจแบบเงียบๆไปทั้งชีวิต บางคนต้องเผชิญคนที่ทำร้ายเขายิ่งกว่าที่เขาเคยทำคนอื่นไว้ เพราะกรรมไม่เคยลืมใคร และไม่เคยปล่อยใครไว้เฉยๆ การปล่อยเขาไปให้กรรมจัดการไม่ใช่เพราะคุณใจดี แต่เพราะคุณฉลาดพอที่จะไม่ลดระดับตัวเองลง ความเงียบของคุณวันนี้ จะกลายเป็นเสียงตบหน้าเขาในอนาคต ความสงบของคุณจะกลายเป็นความวุ่นวายของเขาเองเมื่อกรรมย้อนกลับไปหาเขา เพราะคุณไม่ได้ลืมแต่คุณแค่เลือกจะไม่แตะต้อง คุณไม่ได้ใจอ่อนแต่คุณแค่รู้ว่าเขาไม่คู่ควรกับพลังของคุณอีกต่อไป จงมั่นใจในกฎแห่งกรรมและก้าวต่อไปอย่างคนที่เหนือกว่า พระพุทธเจ้าทรงสอนให้เราพึ่งกรรมของตัวเอง ให้เรามองความยุติธรรมจากการกระทำไม่ใช่จากอารมณ์ และให้เราเชื่อมั่นว่า คนที่ทำร้ายผู้อื่นไม่มีวันมีความสุขอย่างแท้จริงได้เลย เพราะเมื่อใดที่ใจเขายังเต็มไปด้วยการเบียดเบียนใจเขาย่อมไม่สงบ แม้ชีวิตจะดูดีภายนอกแต่ภายในย่อมร้อนรุ่มไม่รู้จบ คนที่ทำร้ายคุณไม่ได้หนีกรรมไปได้เลย เขาแค่ยังไม่ถึงเวลาถูกมันไล่ทัน และในวันที่กรรมตามล่าเขาได้สำเร็จ คุณอาจจะลืมเขาไปแล้วด้วยซ้ำว่าเขาเคยเป็นใคร จงอยู่นิ่งๆอย่างคนที่เข้าใจสัจธรรม และก้าวเดินอย่างมีศักดิ์ศรี เพราะในที่สุดความสงบของคุณจะเป็นคำตอบที่ดังที่สุดว่า คุณไม่จำเป็นต้องทำอะไรให้เปื้อนตัว กรรมจะทำหน้าที่นั้นให้เอง ห้า อย่าให้เขาอยู่ในความคิดแม้แต่วินาทีเดียว เพราะการคิดถึงคนที่ทำร้ายเราคือการให้อำนาจเขามาทำร้ายซ้ำอีกครั้งโดยที่เราไม่รู้ตัว หลายคนอาจจะไม่รู้ว่าความทุกข์ที่เรายังแบกไว้จากคนที่เคยทำร้ายเราไม่ได้มาจากการกระทำของเขาในตอนนี้ แต่เป็นเพราะเรายังคิดถึงเขาอยู่ คิดในทางลบ คิดถึงเรื่องเก่า คิดถึงคำพูดที่บาดใจ คิดถึงเหตุการณ์ที่เราเสียใจที่สุดในชีวิต การที่เรายังนึกถึงเขาไม่ว่าจะในรูปแบบแค้นเกลียดหรือโกรธนั่นแปลว่า เรากำลังให้อำนาจเขาเข้ามาอยู่ในหัวใจเราโดยสมัครใจ คนที่มีค่าในชีวิตคุณควรเป็นคนที่ทำให้คุณยิ้มได้ไม่ใช่คนที่ทำให้คุณต้องร้องไห้แม้เวลาผ่านไปนานแค่ไหน เมื่อคุณยังคิดถึงเขาอยู่ไม่ใช่แค่เขาอยู่ในหัวคุณ แต่เขาครอบงำความคิดและอารมณ์ของคุณ โดยที่คุณอาจไม่รู้ตัวเลยว่า คุณยังไม่กล้ารักใครใหม่ คุณยังปิดใจไม่ให้ใครเข้ามา คุณยังนอนร้องให้กับเรื่องเดิมๆ คุณยังเก็บความเจ็บปวดไว้เหมือนเป็นสมบัติล้ำค่า ทั้งที่คนที่ทำร้ายคุณ เขาอาจไม่เคยคิดถึงคุณเลยด้วยซ้ำ ทุกครั้งที่คุณคิดถึงเขาในแง่ลบคุณไม่ได้ทำร้ายเขา แต่กำลังทำร้ายตัวเองอย่างเลือดเย็น ความคิดถึงแบบแค้นฝังใจเป็นเหมือนเข็มที่เราทิ่มตัวเองซ้ำๆ มันทำให้คุณไม่มีวันหายเจ็บเสียที เพราะบาดแผลไม่ได้หายหากคุณยังเกาแผลทุกวัน เลิกให้อำนาจเขาได้แล้ว เขาไม่ใช่เจ้าของชีวิตคุณอีกต่อไป เขาไม่มีสิทธิ์อยู่ในหัวคุณอีกต่อไป เขาไม่มีอำนาจอะไรทั้งนั้นถ้าคุณไม่อนุญาตให้เขากลับมาในความคิด การที่คุณยังคิดถึงเขาในทางลบไม่ใช่เพราะคุณยังรัก แต่เป็นเพราะคุณยังไม่ยอมวางอดีต และหากคุณยังไม่วางคนที่เจ็บที่สุดก็คือตัวคุณเอง ปล่อยให้คนที่เคยทำร้ายคุณกลายเป็นเพียงฝุ่นในอดีต คุณไม่จำเป็นต้องล้างแค้น ไม่จำเป็นต้องขอความยุติธรรมจากเขาไม่จำเป็นต้องอธิบายอะไรให้ใครฟัง คุณแค่ต้องปล่อยวางเขาออกจากหัวใจให้เด็ดขาด ฝึกใจให้ไม่พูดถึงเขา ฝึกใจให้ไม่ย้อนนึกถึงสิ่งที่เขาทำ ฝึกใจให้เงียบต่อเรื่องที่เคยเจ็บ เพราะยิ่งคุณเงียบยิ่งคุณนิ่ง คุณจะยิ่งมีพลัง คุณจะยิ่งมีพื้นที่ในใจเหลือไว้สำหรับสิ่งที่ดีๆ คนที่ทำให้คุณเจ็บไม่มีสิทธิ์ควบคุมอนาคตของคุณ ถ้าคุณยังพูดถึงเขาทุกวันยังคิดถึงความแค้นยังร้องไห้ในที่เดิมๆแปลว่าคุณยังให้เขาควบคุมเส้นทางชีวิตคุณอยู่ คุณต้องตัดเขาออกจากวงจรชีวิตให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ ไม่พูด ไม่คิด ไม่ฟัง ไม่สนใจว่าเขาจะเป็นยังไงต่อ เพราะในวันที่คุณเลิกให้เขาอยู่ในความคิดได้จริงๆ คุณจะรู้เลยว่า ชีวิตคุณโล่งขึ้นสงบขึ้นเบาขึ้นอย่างไม่น่าเชื่อ อย่าคิดถึงคนที่ทำร้ายคุณอีกแม้แต่วินาทีเดียว เพราะทุกวินาทีที่คุณคิดถึงเขาคือวินาทีที่คุณกำลังลดพลังใจตัวเองอย่างน่าเสียดาย จงตัดเขาออกจากความคิดให้เด็ดขาด เพื่อจะมีพื้นที่ไว้สำหรับความรักความสุข และความสงบที่แท้จริง คุณจะไม่ต้องรอให้กรรมลงโทษเขาอีก เพราะแค่คุณหยุดคิดถึงเขา เขาก็กลายเป็นคนไม่มีตัวตนในโลกของคุณไปเรียบร้อยแล้ว หก ถ้าคุณไม่ลุกออกจากความเจ็บใจเขาก็ยังมีอำนาจเหนือความสุขของคุณอยู่ตลอดไป หลายคนอาจไม่รู้ตัวเลยว่าความเจ็บใจที่ฝังลึกอยู่ภายในมันไม่ใช่แค่เรื่องอดีต แต่มันกลายเป็นกรงขังที่มองไม่เห็นที่เราสร้างขึ้นเอง และขังตัวเราไว้ในนั้นอย่างยาวนาน บางคนเสียเวลาไปทั้งปีเพื่อเฝ้าจ้องว่าเมื่อไหร่เขาจะพัง บางคนเสียโอกาสดีๆไปมากมาย เพราะยังเอาใจไปผูกไว้กับคนที่ทำร้าย บางคนไม่กล้ารักใครใหม่ เพราะยังเจ็บใจไม่หายจากคนเก่า และที่แย่ที่สุดคือ คนที่ทำให้คุณเจ็บเขาไม่เคยรู้อะไรเลยว่าเขายังอยู่ในหัวคุณขนาดนั้น คุณเป็นคนเดียวที่ยังไม่ยอมเดินออกมา คุณคือคนเดียวที่ยังเฝ้าเก็บทุกคำพูดทุกฉากเหตุการณ์ทุกอารมณ์แค้นไว้แน่นในใจ และยิ่งคุณไม่ลุกออกมาเขายิ่งมีอำนาจครอบงำความสุขของคุณ แบบที่เขาไม่ต้องทำอะไรเลย พระพุทธเจ้าทรงสอนว่าตนเป็นที่พึ่งแห่งตน ไม่มีใครจะเยียวยาคุณได้นอกจากตัวคุณเอง ไม่มีใครช่วยให้คุณหลุดพ้นจากเวรกรรมในใจได้ถ้าคุณยังไม่ยอมปล่อยมันไป ความเจ็บใจไม่ใช่สิ่งที่หายไปเอง มันต้องใช้สติความกล้าและการตัดสินใจที่เด็ดขาด คุณต้องเลือกว่า จะอยู่ในอดีตที่ทำให้คุณเป็นเหยื่อ หรือจะก้าวสู่ปัจจุบันที่ทำให้คุณเป็นผู้ชนะ การลุกออกจากความเจ็บใจไม่ได้แปลว่าคุณลืมสิ่งที่เขาทำ แต่คือการตัดสินใจว่าคุณจะไม่อยู่ในจุดเดิมอีกแล้ว คุณจะไม่ยอมให้ใครที่ไม่มีค่ากับชีวิตคุณควบคุมอารมณ์คุณอีกต่อไป ยิ่งคุณเจ็บแต่ยังไม่ยอมเดินออกมา นั่นแปลว่าคุณยังให้คุณค่ากับคนที่ทำให้คุณเจ็บ ถามตัวเองให้ชัด เขาเคยสำนึกไหม เขาเคยกลับมาขอโทษไหม เขาเคยรู้บ้างไหมว่าคุณทุกข์แค่ไหน ถ้าคำตอบคือไม่ทุกข้อแล้วคุณยังจะจมอยู่กับเขาไปเพื่ออะไร จงปล่อยเขาไว้ในความจำและเลือกเดินออกมาอย่างมีพลัง ลุกขึ้นใช้ชีวิตของคุณในแบบที่เขาไม่มีส่วนเกี่ยวข้องแม้แต่นิดเดียว เพราะทุกวันที่คุณยังยอมเป็นเหยื่อ คุณจะไม่มีวันได้เป็นคนที่เข้มแข็ง คนที่เข้มแข็งไม่ใช่คนที่ไม่เคยร้องไห้ แต่คือคนที่รู้ว่าเมื่อไหร่ควรหยุดร้องแล้วลุกขึ้นไปใช้ชีวิตให้ดีกว่าเดิม คนที่เข้มแข็งไม่ใช่คนที่ไม่เจ็บ แต่คือคนที่ไม่ให้ความเจ็บใจกลายเป็นอุปสรรคของความสุขในวันข้างหน้า เลิกฝากความสุขไว้กับกรรมของคนอื่นแล้ว กลับมารับผิดชอบชีวิตของตัวเอง คุณมีค่าเกินกว่าจะยอมเสียเวลาให้กับคนที่ทำร้ายคุณ คุณมีค่ามากพอที่จะได้ใช้ชีวิตอย่างสง่างาม โดยไม่ต้องพิสูจน์อะไรให้ใครเห็น ยิ่งคุณเงียบยิ่งคุณนิ่งยิ่งคุณเดินต่ออย่างมั่นคง ยิ่งเป็นการตอบโต้ที่ทรงพลังที่สุด โดยที่ไม่ต้องพูดสักคำ หากคุณยังไม่ลุกออกจากความเจ็บใจ เขาจะยังคงมีอำนาจทำร้ายความสุขคุณไปอีกนาน โดยที่เขาไม่ต้องกลับมาทำอะไรเลย จงกล้าตัดใจ จงกล้าเดินออกมา จงกล้าเปลี่ยนแปลงตัวเอง แล้วคุณจะรู้ว่า ความเจ็บใจเป็นแค่เงาในอดีตที่ไม่มีวันไล่ทันคนที่กล้าก้าวไปข้างหน้า หก ถ้าเขากล้าทำร้ายเราได้อย่างเลือดเย็นกรรมนั้นจะตามไปลงที่เขาอย่างเยือกเย็นกว่า ในโลกใบนี้ไม่มีอะไรที่เกิดขึ้นแล้วสูญเปล่า โดยไม่มีผลทุกการกระทำมีผลตามมาไม่ว่าจะเร็วหรือช้า และในความจริงที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสไว้ชัดเจนคือโกมุนาวตีโลโก สรรพสิ่งทั้งหลายเป็นไปตามกรรมกฎนี้ไม่เคยพลาดเป้าแม้แต่ครั้งเดียวคนที่ทำร้ายเราอย่างเลือดเย็นไม่ใช่เพราะเขาเก่งกาจเหนือธรรม แต่เพราะเขาไม่กลัวบาปกรรม และไม่เชื่อในผลของมัน แต่สิ่งที่เขาคิดว่าไม่เกิดผลนั้นแท้จริงกำลังก่อตัวอย่างเงียบๆดุจเปลวไฟใต้เถ้า หลายคนเมื่อโดนหักหลังโดนใส่ร้ายโดนทำให้เจ็บลึกจนแทบไม่อยากเชื่อใจใครอีกก็อยากเอาคืนอย่างถึงที่สุดเพื่อให้เขารู้สึกถึงความเจ็บที่เราเคยเจอแต่ในทางธรรมะพระพุทธเจ้าทรงสอนให้เรารู้ทันอารมณ์ และมองเห็นผลกรรมไม่ใช่เพราะเรายอมแพ้แต่เพราะเราไม่ต้องการตกไปอยู่ในวงจรความแค้นที่ไม่มีที่สิ้นสุด เพราะความแค้นคือการเก็บไฟร้อนเอาไว้ในใจแล้วเฝ้ารอให้มันลุกลามเผาคนอื่นทั้งที่คนแรกที่จะเจ็บคือเราเอง เราไม่ต้องทำอะไรเพื่อให้เขาได้รับผลกรรมเพราะเขาได้ทำมันด้วยมือของเขาเองไปแล้วทุกครั้งที่ทำร้ายผู้อื่นการโกหกการทรยศการทำลายความไว้ใจหรือแม้แต่การเหยียบย่ำจิตใจใครสักคนล้วนมีแรงสะท้อนกลับที่รุนแรงยิ่งกว่าที่เขาคิดหากเขาหว่านเมล็ดแห่งความเจ็บปวดในใจเราวันนี้เขาอาจยังไม่เจอผลของมันแต่วันหนึ่งเขาจะเจอคนที่ทำกับเขาแบบเดียวกับที่เขาทำกับเราและในวันนั้นเขาจะไม่มีใครยืนอยู่ข้างๆเหมือนที่เราเคยยืนอยู่ให้เขาในวันก่อน ไม่ต้องสาปแช่งไม่ต้องภาวนาให้เขาเจ็บแต่ขอให้คุณเชื่อมั่นในกฎแห่งกรรมว่ามันแม่นยำกว่าทนายมือปืนหรือศาลใดๆในโลกนี้ สิ่งที่คุณควรทำไม่ใช่การนั่งรอผลกรรมจะลงโทษเขาเพราะนั่นเท่ากับคุณยังไม่หลุดพ้นจากความอาฆาตอย่างแท้จริงแต่จงลุกขึ้นเดินจากด้วยใจที่มั่นคงพร้อมคำในใจว่า ฉันปล่อยเธอไปไม่ใช่เพราะเธอไม่ผิดแต่เพราะฉันไม่อยากเอาความเจ็บปวดของเธอมาเป็นกรรมของฉันอีกต่อไป จงใช้ความเงียบของคุณเป็นเครื่องมือประหารที่ทรงพลังที่สุด เพราะความเงียบที่มาจากความเข้าใจไม่ใช่ความกลัวมันคือ ดาบคมที่ไม่เปลืองแรงไม่กระทบใจ และไม่เปิดประตูกรรมใหม่ให้เกิดขึ้นกับเรา ในขณะที่เขาอาจกำลังหัวเราะเยาะคุณอยู่ตอนนี้ ไม่ต้องโต้ตอบใดๆ เพราะเวลาคือกรรมที่ดีที่สุด เมื่อวันหนึ่งเขาต้องมาเผชิญกับการโดนทำร้าย แบบที่เคยทำกับเราเขาจะเข้าใจว่าสิ่งที่เขาคิดว่าเล็กน้อยแท้จริงมันคือบาปหนาที่กำลังกัดกินเขาอย่างช้าๆ คนที่เคยทำให้คุณร้องไห้อาจไม่เจอผลกรรมทันตา แต่จงมั่นใจว่าวันหนึ่งเขาจะรู้ว่ารอยน้ำตาของคุณคือคำสาปเงียบจากจักรวาลที่แม่นยำที่สุด เพราะฉะนั้นถ้าเขากล้าทำร้ายเราอย่างเลือดเย็นก็ปล่อยให้กรรมจัดการเขาอย่างเยือกเย็นเช่นกันแล้วคุณจงมีชีวิตที่สงบสง่างามและมั่นคง เพื่อให้เขารู้ว่าคนที่เขาทำลาย ไม่ได้พังแต่กลายเป็นคนที่แข็งแรงกว่าเดิม ธรรมะที่แท้ไม่ใช่การยอมให้ใครเหยียบ แต่คือการรู้ว่าเมื่อไหร่ควรหยุด และปล่อยให้กรรมสะท้อนความผิดกลับไปหาเขาเอง หากคุณเดินออกจากความอาฆาตได้อย่างสง่างามคุณไม่ได้แพ้ แต่คุณคือผู้ที่ชนะทั้งคนและชนะทั้งกรรมอย่างแท้จริง คนที่ทำร้ายเราอาจคิดว่าเขาชนะอาจหัวเราะเยาะหรือเดินจากไปแบบไม่รู้สึกผิดอะไรเลย แต่ในความเงียบของกฎแห่งกรรมกำลังมีแรงผลักดันที่เขาไม่อาจหนีพ้นไม่มีใครหลุดพ้นกรรมของตัวเองได้ไม่ว่าเขาจะฉลาดแค่ไหนหรือแสร้งทำเป็นไม่รู้สึกแค่ไหนก็ตาม การที่เราปล่อยวางไม่ใช่เพราะเราแพ้แต่เพราะเรารู้ว่าการไม่อาฆาตคือชัยชนะของผู้ที่อยู่เหนือเวรกรรมเมื่อคุณเข้าใจและนำแนวคิดทั้งหกข้อนี้ไปใช้จริงคุณจะไม่ต้องแบกใครไว้ในใจอีกต่อไปไม่ต้องรอให้ใครกลับมาขอโทษ และไม่ต้องจมอยู่กับอดีตที่ไม่มีวันเปลี่ยนแปลงได้ จงใช้พลังทั้งหมดไปกับการพัฒนาตัวเองสร้างชีวิตที่มีคุณค่าและปล่อยให้กรรมของเขาทำหน้าที่ของมันเอง อย่างเงียบๆแต่แม่นยำที่สุด